ก็วางอวน ก็วางอวน เนี่ยหัวคัน กำลังวางอวน กำลังวางอวน วางอวนอยู่พี่น้องเอ้ย วางอวนอยู่ <laughs> กำลังเลี้ยวโค้งแล้ว นี่แหละก็วางที่วางปลากะตะ ปลาชิงชั่งของเรา กำลังปล่อยอวนเลย กำลังปล่อยอวน ปล่อยอวนแล้ว เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว หัวคันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรือจะมาประจบกันตรงนี้ วางเป็นวงกลมพี่น้อง วางเป็นวงกลม กำลังเวียนกันอยู่ ได้ไหม <laughs> กำลังวางอยู่ วางอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละก็ว่าวิธีการวางปลาชิงชั่ง ปลากะตะ ใช้เรือวิ่ง ปลามันจะวางกลางของเรา วางมาแล้วพี่น้องเอ้ย วางมาแล้ว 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 จะเลี้ยวโค้งแล้ว จะเลี้ยวโค้งแล้ว กำลังปล่อยอวน อะไร คลื่นมันใหญ่ เรือโยกเยก หัวมาแล้ว เลี้ยวมาแล้วพี่น้อง เลี้ยวมาแล้ว เลี้ยวมาแล้ว กำลังวาง กำลังวาง แกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ หัวคันอยู่ตรงนี้พี่น้อง หัวคัน แกหมดแล้ว อวนแกหมดแล้ว อวนจะหมดแล้ว อะไร เรือโยกคลื่นไม่อยู่ไม่นิ่งเลย ถึงหัวคันแล้ว ยกหัวคันแล้ว จะตักอวนขึ้นมา นั่นก็ลากห่วงขึ้นมาพี่น้องนะ เสร็จแล้ว <laughs> เนื้ออวนก็ อวนก็ อวนก็วางจบแล้ว กำลังจะเอามานฟ้านห่วงขึ้น เอามานฟ้านห่วงขึ้นนะ ปลาจะวางกลางเนาะ ปล่อยสายลาย อวนเต็มไปหมดเลยนะ วางปล่อยสายเลย วางปล่อยสายเลยพี่น้อง วางปล่อยสายเลย วางไหม ลำนี้จะวางไหม เรือโยกเยกแล้วพี่น้องเอ้ย คลื่นมันใหญ่ กล้องอยู่ไม่นิ่ง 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 สวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ